สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ ข่าวด่วนข่าวดี ชาวนาโอนไร่ละ500ไม่เกิน20ไร่นะครับ ชาวนาเตรียมเฮได้แล้วครับ แหล่งข่าวจากธกส.เปิดเผยออกมาอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะครับว่า วันที่น่าจะโอนได้ เริ่ม1 ธันวาคม 63 ครับ วันนี้ครับ วันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ มีการประชุมบอร์ดธกส.เพื่อพิจารณาว่า จะใช้เงิน500เงินธกส.โอนให้ชาวนาก่อนได้ไหมเสร็จแล้วจึงรอรับการจัดสรรคืนจากรัฐบาลนะครับ แต่ว่า ก่อนประชุม บอร์ดธกส.นะครับสำนักข่าวใหญ่เขาก็ได้ไปเจาะข่าวมาก่อนนะครับ ก็มีแหล่งข่าวที่เปิดเผยกับสำนักข่าวใหญ่ๆออกมาก่อนว่า ก่อนประชุมเลยนะครับว่าการประชุมไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะผ่านฉลุย จะสามารถใช้เงินธกส.โอนให้ก่อนได้และ คาดว่าจะเริ่มโอนได้1 ธันวาคม 63 ข่าวทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวก่อนประชุมบอร์ดธกส.นะครับซึ่งเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจได้ลงข่าวนี้ตั้งแต่9 โมง เช้าเศษรายละเอียดไปอ่านเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ ข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับ แต่หลังประชุม ยังติดตามอยู่นะครับช่วงเย็นๆวันนี้จะเอารายละเอียดหลังประชุมว่าบอร์ดธกส.เขาประชุมกันว่าอะไรบ้าง มาเล่าให้ฟังอีกครั้ง อย่างชัดเจนอีกครั้งนะครับ แต่ที่แน่ๆแหล่งข่าวเปิดเผยออกมาก่อนประชุมว่าการประชุมไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะโอนได้อย่างฉลุยและวันโอนคาดว่าจะเป็นวันที่1 ธันวาคม 2563 รอรับครับไร่ละ500รายละไม่เกิน20ไร่ครับ สวัสดีครับ